สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมโฟกวันนี้ก็มาอยู่ในเกม bullet angel หรือ xshot Mobile กันอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมาดูกิจกรรมใหม่ แล้วก็ด่านใหม่เป็นด่าน c m e t Town สองด่านนะครับผมก็จะมีด่านบอมแล้วก็อ่าไอ้ Deathmatch นะครับผมที่ครบ ยี่สิบ ตัวก็ชนะนะครับผมประมาณนั้น ก็มาดูส่วนกิจกรรมก่อนเลยนะครับอ่าเป็นกิจกรรมที่เล่นด่านใหม่นะครับผมก็ตามนี้เลยตามเงื่อนไขนะครับ ก็จะได้ของตามนี้มีกุ้งไวด้วยนะครับผมเผื่อใครไปไต่แรงไงเติมครับอยู่ด้านล่างครับผมเป็นกิจกรรมตัวอักษรนะครับ ครับก็ผมเล่นไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผมก็อ่านรายละเอียดมาแล้วก็จะบอกคร่าวๆนะครับผมก็ทางช่อง Kitchen Mark นะครับเป็นรูปเพชรตรงนี้ครับผมขวามือขวามือผมนะก็จะมีให้ซื้อครับผมก็จะมีสองเพชรถึงเจ็ดเพชรเลย ก็ถ้าซื้อครบนะฮะมันตอนแรกมันจะนี่ฮะมันจะเป็นเหมือนตัวอ่าเลขศูนย์ของผม มันจะเป็นสีเทาอยู่พอซื้อปุ๊บมันก็จะเป็นสีตามที่มันให้ซื้อนั่นแหละถ้าใครขี้เกียจซื้อทีละอันก็ซื้อตรงนี้เลยครับซื้อเป็นเซตเลยนะครับผมก็กดซื้อสี่สิบสองเพชรพอซื้อปุ๊บนี่ครับของรางวัลจะอยู่ตรงนี้เลยภาพรวมนะครับกองกลางก็รางวัลสูงสุดนะครับผมแจ็คพอตแตกก็นี่เลย แปดพัน เพชรลองลงมาก็จะมีหนึ่ง สอง สามประมาณนี้ครับมีชุดที่คู่รักซื้อให้กันนั่นแหละแล้วก็ร้านค้าคู่รักเนาะแล้วก็มีปืนแล้วก็ลูกซองนะครับผมส่วนท่าเต้นตำนานก็นี่เลยครับท่าเต้นหุ่นยนต์ที่ผมมีที่ผมสุ่มได้ก็จะได้เป็นอาตั๋วไอ้นี่ <laughs> รางวัลที่เจ็ดอยากได้หกนะกระเป๋าสวยมากนะครับผมก็พอซื้อครบก็มาแลกที่ตั๋วจับฉลากนะครับกดได้นะฮะก็ตามนี้เลยคู่สกานะครับผมแล้วก็มีชุดใหม่ด้วยแล้วค่อยไว้ทีหลังอ่าอยู่ตรงไหนวะอ่าชุดหมุนนี่เลยว้าวเท่นะแต่ก็รู้ๆกันอะไม่ค่อยมีใครเล่น <laughs> ไม่ค่อยมีใครเล่นเป็นปืนเคาะที่แท้ทรูแต่ก็สู้ เอ เค ไม่ได้อันนี้ก็งงเฟกเปิดตัวอ๋อยิงสองนัดเท่านั้น <laughs> สองนัดก็แทบคุมไม่อยู่อ่าแล้วก็ร้านค้านะครับผมจะมีเพิ่มชุดอ่าร้านของขวัญนะครับอยู่ตรงนี้นี่เป็นชุดเซ็ตโอ้ทรงผมคือเท่เท่กว่าชุดนี้เท่กว่าชุดพวกเนี้ยเป็นลายใหม่แล้วก็จะมีอ๋อเหมือนแคนดี้นะครับผมชุดแสนหวานนั่นเองมีเป็นคู่โอ้ตัวผู้หญิงแซบอีลี่ไปดูด่านใหม่กันดีกว่านี่อันนี้จะเป็นตอนกลางคืนนะครับผมซีเมททาวน์นะฮะนี่ซีเมททาวน์ที่มันมานะฮะอยู่ในด่านบอมนะครับผมไปเดี๋ยวลองเล่นกันเลยดีกว่าไม่พูดเยอะ
Shining sword my diamond 悲しみと願いの結晶体に僕たち目を誓うそれぞれの光を目指してゆく。
Okay, bomb has been planted.
Move out.
ผมว่าจะไม่แพ้นะ โอเคเข้ามาใครวางไปละ เกิดอะไรตอนนี้นะเนี่ย รู้สึกแย่นะ มันวาง บี โอ้เพิ่งเกิดด้วยนะ โอ้โดนรัว
Mission failed. End the targets.
คือเพิ่งเกิดอะไม่รู้เรื่องเลย
Let's do this.
และไม่ได้วอร์มด้วย <laughs> คือมันเร็วเนี่ยมันเร็วเว้ย <laughs> ไม่ได้วอร์ม เล่นแต่ rov ก็เดี๋ยวมันก็ชินเองแหละ คือด่าน B เนี่ย ผมลองมาเล่น ลองเล่นแล้วตานึงก็พอเดินสำรวจได้ พอรู้ว่าต้องเล่นตรงไหนบ้าง อืม โอเค ไม่โดน เนี่ยจุด B นี่ตรงจุดวางนี่เลย ดีเลิศ ขอปรับภาพได้ไหม เอาเป็นภาพกลางแล้วกันนะ โอ้ มันมีแบบอันต้าสูงมากๆด้วยนะ เดี๋ยวรอซื้อเครื่องใหม่ก่อน รอแป๊บหนึ่ง โอเคเพื่อน นอกจากทางสองทางนี้ จะไม่มาแล้ว ไปดู A ดีกว่า ตอนนี้ฝั่งศัตรูเหลือสองคนแล้วก็ฝั่งเราเหลือสามเฮ้ย เสียงเท้า ตอนนี้คือมันจะมีแต่คนไว้เพราะว่ามันเป็นด่านใหม่เนาะ คนก็จะมาลองเล่นกันเยอะ
Mission success.
เอ ไอ ก็จะไม่มีนะครับ
Defend the targets.
ก็คือว่าต้องซ้อมไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเจอในแรงอะ
Okay, move out.
เจอในแรงเราจะเล่นไม่เป็นนะ ผมก็ลองมาเล่น อันนี้น่าจะเป็นตาที่สองของผมที่มาเล่นนะ ก็สนุกดี เฮ้ย โอเค ฝั่งศัตรูจะเดิน B ค่อนข้างไว แต่ว่าเราจะอยู่ A ใกล้ๆเลย ก็เยอะไปนะ <laughs> ก็เยอะไปนะ แล้วก็ไม่มีใครมาอยู่กับผมเลยนะ เอาใครวางอ่ะ อ๋อเพื่อนเรากู้
Mission success. Defend the targets. Go, go, go!
คือตรงกลางแม่งอันตรายวะ <laughs> ขออยู่ตรงนี้แล้วกันนะ แบบดักซุ่มไง เออ หาที่เล่นไง ไม่รู้ว่ากล่องยิงทะลุได้ไหมนะตรงนี้ ประมาณนี้ดีกว่า มันมาแน่ เฮ้ย มาแค่ตัวเดียวรอบเนี้ย เฮ้ย บอมตกนู่น บอมสปอน ย่อง ยิงกดเลย <laughs> มันยังเดิน มันยังเดินไม่ถึงเลยเว้ย เจ๊
Mission success.
ยังเดินมาไม่ถึงเลยกูยิงแล้ว
Defend the target.
ไอ้ทัชสกรีนมันหลอนเว้ย หลังอัปเดตมาผมเป็นนะ ไม่รู้เครื่องใครเป็นบ้าง เนี่ย มันหลอนอะ ก็จะพยายามเล่นแล้วกัน เดินมาเดินมาเดินมา เข้ามาเลย เข้ามาสิ กี่ตัวไม่รู้นะ แต่บีเงียบ บีฝั่งเรามีคนนึง พับจอได้ไหมอยากพับจอ มาก
Bomb has been planted at B site.
เฮ้ยเพื่อนอยู่บียังไงให้มันวางได้วะน่ะ
Grenade!
แฟดไปเฮ้ยโดนนั่นน่ะ
Flashbang!
มี มีมีสโมกปิดออก
Smoking grenade!
เมื่อเราเดินเข้าใกล้ โอ้โหแฟด ถอยทันนี่คือบุญละ น่าจะเหลือจุดวาง โอเคได้อยู่ ไม่มีกู้ไวนะจ๊ะ <laughs>
Mission success.
เราก็จะไปดูเดธแมทนะครับผม บอทจะไม่ค่อยมี เดธแมทใครฆ่ายี่สิบคน โอ้โห ไม่ทันได้พูดจบเลย ฆ่าครบยี่สิบคนก่อนก็ชนะนะครับแบบนี้ เอ้ย มุมนี้เล่นได้นะ แต่มาจะเกิดตรงที่ผมเกิดนั่นแหละ น่าจะวนเกิดอยู่แถวนั้น ตายแล้ว ไม่ค่อยอยากอัดในแรงนะ เพราะว่า มันหน่วงอะ จอมันหลอนน่ะ โอ้ย มีคนเล่นสกาด้วย ยัดระเบิดไป ไม่โดน อุ๊ยอุ๊ย เจ็บจัดจัด ขอฮีนก่อนแล้วกัน โอ้โห กล่องไม่เห็นเลย มันอยู่ไหนวะ ระยะไกลผมสู้ใครไม่ได้จริงๆ ตายแล้ว โดนใครยิงวะ โอ้ยเน็ตวาร์ปวาร์ปเลยเมื่อกี้โอ้โหกระสุนเหลือแปดนัด มันหล่อนไปหมดแล้วตอนนี้ น่าดู ตั้งแต่หลังอัปเดตมาผมก็เป็น เฉพาะตอนอัดนะ ปกติอัดลื่นๆ ถ้ามันไม่โดดมามันก็ยิงโอ้ชิต เจ๊ตรงนี้ไม่มี อะไรกันวะเนี่ย ไอตัวมันเหลืองอยู่เลยอ้อ เฮ้ยเกิดตรงนี้ ขอคืน โดนใครยิงตายวะนะ หรือว่าเน็ตก็ไม่รู้นะฝนเพิ่งหยุดตกนะ สาม บี บี มันจะมีปัญหาตรงเนี้ยเวลาฝนตกอะไรประมาณนี้ ไม่ได้อ้างนะแต่ มันหงุดหงิด เล่นไม่สนุก มันต้องมาเป็นตอนนี้ด้วย ปืนพกยิง นี่น่าจะบอท แต่บอทเกมนี้แม่งโหดจริง ทำไมมาเกิดนี่วะ สิบเจ็ดแล้วโว้ย ขอเถอะ ก็คือว่าถ้าเติมกระสุนแล้วแบบ กดยิงได้อะขณะเติมอะคือว่าน่าจะดีสุด
Mission complete.
ไม่เป็นไร มันกระตุกกึกกึกกักกักอะไรมันก็ไม่รู้ตั้งแต่หลังอัปเดตมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ช่างเถอะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ